เป็นจั่งใดน้องกวางน้องจ้อย นอนหลับฝันดีบ่มื้อคืนนี่
คืนนี้บ่ได้ฝันเลย
บ่ได้ฝันเลย บ่ทันโดนก็สะกิด กระแตนั่งต่อให้เอื้อยแหน่
อุ้ย อุ้ย หาเว้าหลายโตกะ
บ่ทันโดนก็กระแตนั่งต่อ
พุ้นนะ กวางมึงดู ใส่ร้ายเอื้อยบ่แม่นนี่นั่นน่ะ
จักหน่อยก็บักยอคาคอนกแก้วอยู่นะ
อุ้ย แม่นหยังล่ะ อุ้ย โตกะหาเว้า โอ้ย
กำลังสิเสิร์ฟแม่งก็สะกิดอีกแหละ
แม่น
น้องกวางเพิ่นสะกิดโต เอื้อยสิไปรู้เรื่องอิหยัง หาเว้าหลาย หุย
บักกวางสิสะกิดจ้อยได้จั่งใด นอนอยู่คนละฝั่ง
เอ้า กับมือเพิ่นกะยาวเนาะ เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่แขนเพิ่นพู้น อุ้ย ฮ้ายกว่าแม่นาคพู้นน่ะ เอื้อยบ่เฮ็ดดอก โตหาเว้าหลายเนาะน้องกวาง
แม่น แต่เมื่อคืนก็รู้สึกดีเด้อล่ะเนาะ
เด้ เป็นจั่งใดบัดทีนี้
ส่วงอยู่
ส่วงอยู่บ่
แม่น
นี่บ่เขาเอิ้นว่าฟ้าแจ้ง
เอ้า เอื้อยบอกแล้ว อย่าไปคิดอีหยังหลาย คืนแรกก็เป็นจั่งซี้ล่ะ
บ่
คืนที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม เดี๋ยวมันก็ชินเอง น้องจ้อย น้องกวาง
ครับ
แต่ว่าอันเฮานี่ก็อย่าเว้านั่นนี่เด้อ เดี๋ยวซุมโตพากันฟ้าวลงไป เอางัวเอาควายออกไปล่ามให้บักเหล็ก เดี๋ยวมันมา เดี๋ยวมันสิเห็นเด้
ครับ
จักโมงจักยามแล้วเนี่ย บ่ได้เด้ มันมาเห็นนี่ ตายเลยเด้นี่
ว่าสิเฮ็ดไข่ลวกให้กินอยู่แหม
บ่ไข่ลวกบ่
ครับ
ว่าสิถูเฮือนให้นำ
เอ้า ซั่นบ่
แม่น
จักโมงละสนะนี่ มันสิมาบ่ล่ะหือ ปกติมันมาแต่เช้าอยู่บ่
ห่วย เพิ่นสวยอยู่เด้
สวยๆ พุ้นล่ะ
สวยๆ
ซั่นบ่
แม่น
พอได้อยู่บ่
ได้
น่าสิทันอยู่ ทันอยู่
อุ้ย บ่เป็นหยังดอก นั่งคุยกันก็ได้ คันสนาคันนั้น คันมันบ่ทันได้มานั่น เออ ยังบ่ได้อยากอยู่ ไข่ลวกก็บ่ค่อยมักปานใด มันคาว บ่มักกิน
เออ ไอ้เกด
หืม
หรือสิล้างหน้าไก่บ่หือ
อุ๊ย อุ๊ย อยากอายกวาง อยากอายน้องจ้อยปะเนี่ย ตกกะเว้าอีหยังบ่ โอ้ย
เออ น่ะ
เอ้ย ค่อยว่ากันดอกจังซั่น อุ้ย
กับคงกับข้าวหยังตอนเช้าบ่ต้องไปซื้อเด้อ
หืม
เดี๋ยวพวกผมจัดการเอง
โอ้ น้องกวาง น้องจ้อยสิเฮ็ดเองว่าซั่นเนาะ
แม่น เสื้อผงเสื้อผ้าก็บ่ต้อง
อุ้ย คือดีแท้
เดี๋ยวผมเอาปั่นให้
โอ้ ซั่นบ่
แม่น
จังซี่ก็ดีเนาะ
เป่าไฟได้บักจ้อยสิเมี้ยนให้
เออ เดี๋ยวตอนนึ่งบักจ้อยนึ่ง ตอนเป่าไฟเดี๋ยวผมเป่าให้
พุ้นน่ะ
เออ
มีจิตตลกอีก
เอื้อยก็อยู่ซื่อๆ นี่บ่
แม่น
เอ้า สิบ่เป็นง่อยซะติ
บ่เป็นหยัง เอื้อยนั่งสั่งได้เลย
อุ้ย คือดีแท้บัดที่นี่
ดี เป็นหยังสิบ่ดี
บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวบักจ้อยพากายภาพบำบัด ยกแขนยกขาเอา
ซั่นบ่ โอ้ย บัดทีนี้คือสิมีความสุขแท้เนาะบัดนี้ อุ้ย แต่ว่าก็สวยแล้วเด้ เว้าแล้วก็ฟ้าวไปเถาะ เดี๋ยวบักเหล็กมันมาเห็นนี่ สวยแล้วเด้ ทั้งเอื้อยทั้งซุมโตก็สินั่นอีก ไปไปไป ฟ้าวพากันไป พุ้นละ เอางัวเอาควายออกไปเด้อ อย่าให้มันฮู้ เดี๋ยวอันสายๆ จั่งมากินข้าว เฮ้ย มันสิเป็นจั่งซี้อีกโดนบ่นี่ กูสิบ่หัวใจวายก่อนซะบ่ โอ้ย เนาะ เด็กน้อยสองอันนี่กะ เฮ้ย
สวยเลยเว้ย มื้อไหนมื้อเดียวงัวเอาควายเขาออกคอกบ่เนาะนี่เนาะ เอ๊ะ โอ้ย สวยพอแฮงล่ะ มันคือบ่พากันเอางัวเอาควายออกคอก งัวก็ยังอยู่ในคอกคือเก่าอยู่ ตื่นสวยปานนั้นบ่ เด็กน้อยหมู่นี่แหม โอ้ เฮ้ย บักกวางกับบักจ้อยบ่ว่าหั่นวะ แม่นคักๆ เอ้า พาขึ้นมาแต่ไสวะ บ่ได้รีบจอบ มันก็มาแต่ไสวะ โอ้ย มันมาแต่ไสวะ โอ้ ปะโถ ปะโถ พุ้นน่ะ ป้า คันว่ามันไปเอางัวออกคอก มันคือสิมาทางบ้านนักจังอันเถียงยายเกดวะ เอ๊ะ
คืนกูแซ่บคักว่ะ
โอ้โห แซ่บเลยบ่
เออ แซ่บกว่าเขาอีก
ใส่คำว่าแซ่บเลยนะ
เออ แซ่บเลยแหละเพื่อน
โอ้โห
มันเป็นไง
ขาลอยวะ
ขาลอยเลยอะ
เออ โอ้ย ท่าอิหยังของเราหรอก กระตงกระแตนั่งต่อ
ว้า นี่การแต่ว่ามึง
บักยอคาคอนกแก้วพะนะ
โอ้โห
โอ้โห ยังเซอยู่นี่
ตอนเพิ่นหันมาหากูก็บ่ธรรมดา
ธรรมดา บ่ธรรมดาว่า
กุ้มกลิ่มขนาดเลยกูนี่
ว่าเป็นยังไง
เอ้ย เยี่ยมเลย
โอ้โห
เห็นยังเป็นสีชมพูหมดเลยมาช่วงนี้นะ
ว่า
เออ เด็ดมาดมแล้วก็เด็ดมาดม
คุณน่ะ แสดงว่าแฮงเหลือเฟือมาเถอะ
เอ้ย คันได้จังซี่นะ ปึงปังดึงดังดุงดิง
โอ้ย ยังมาชวนอันล้างหน้ากุ้งล้างหน้าไก่อีกอยู่
บ่แม่น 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 เด็กน้อยหมู่นี่ โอ้ มา มา มาทางนี้ละ มาทางนี้ละ โอ้ย บ่เห็นกูดอก บ่เห็นกูดอก
อีหยัง ท่าหยังก่อมึง
ฮะ
ท่าหยังก่อ
ตั๊กแตนเจาะบักยอ
ตั๊กแตนเจาะบักยอ
เออ
กูว่ากูต้องได้เห็นนำแล้ววะ
เออ ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
แต่มึง สวรรค์เลยเว้ย
โอ้โห สวรรค์เลยนะ
แม่น
หมอนี่มา ธรรมดาตัวนี้
ลองเบิ่งเถอะแล้ว สดชื่นเด้กู สดชื่น
ป๊าดโธ่ มันขึ้นคักแท้ โธ่
เห็นหยังก็เป็นสีชมพูเด้นี่
แต่ว่าลูกพี่ใช่ปะ
ยังว่าเหรอ
ไป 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 ฟ้าวไปเฮ็ดเวียก
ยังว่าเหรอ ไป ไป ไป
อิหยังของมันวะ เอ๊ะ กูเริ่มสงสัยแล้ววะ อิหยังวะ ตั๊กแตนตำเข้า ตั๊กแตนตำตอ อิหยังมันวะ เอ๊ะ ว้า กูเริ่มสงสัยเด็กน้อยหมู่นี่แล้วเว้ย มันมาจากเถียงยายเกด แล้วมันมา คอกงัวก็อยู่พี้ มันต้องย่างมาทางพี้ แล้วมันย่างมาทางพี้ ว้า กูต้องไปถามยายเกดแล้ว บ่ได้ กูเริ่มสงสัยแล้ววะ
โอ้ย ไคแน่เขาออกไปแล้วหั่น ดีตัวบักเหล็กบ่มา โอ้ย โล่งอกโล่งอกเว้ย โอ้ย แต่ว่าเฮาสิปิดได้อีกโดนบ่ เป็นแบบนี้ สักมื้อหนึ่งบักเหล็กมันก็ต้องฮู้ เฮาคิดถูกหรือคิดผิดนี่หือ คันแม่นว่าบักเหล็กมันฮู้นี่ เด็กน้อยนี่เผลอปากไปบอกนี่เฮ็ดจั่งใดนี่ โอ้ย สิบ่ซวยใหญ่บ่เฮาหั่น โอ้ย ก็สิแม่นปวดหัวซะ
ยายเกด
ฮะ
เว้ย
โอ้ย บักอันนี้มันก็
อิหยังฮ้องทางนี้ซื่อเนี่ยไปเนี่ย เอ้า แม่คือส่งตื่นแฮงแท้
จังหวะมึงหั่นนะ กูกำลังคิดเพลินๆ อยู่ๆ
คิดอิหยังเพลิน
เรื่องของจ้อยน้องกวางอะล่ะ อุ้ย
เอ้า น้องจ้อยน้องกวางไปไหน
โอ้ย โอ้ย กูเห็นมึงว่าเนี่ยมันมานึ่งข้าวนึ่งน้ำให้กินกูกะ เออ
บ่
ซื่อๆ ดอก เออ
โอ้ เขาปกติเขามาหาเจ้า เขาก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำสู่เจ้ากินตลอดอยู่บ่แม่นบ่
แต่ว่ามื้อวานนี่มันนึ่งผิดปกติบักนี่ มึงรู้จักอยู่บ่
ผิดปกติจังได๋
เอ้า เกือบมันไฟไหม้หวดกูเนาะ
บ่
เออ
มันเป็นเรื่องแปลกเลย
เอ้า ก็แปลกกันตัว กูก็สิได้บอกมันน่ะตัวว่า โอ้ย ที่หน้าที่หลังหั่นก็อย่าสิสุมไฟใส่หลาย มันสิลามหวด
บ่
เออ
โอ้ย สิแต่งตัวไปไสนี่ แต่เช้าแต่เช้านี่ คือใส่กางเกงใส่เสื้อผ้าจังซี่
เอ้า ว่าสิเข้าไปในตลาดแหมบักอันนี้
บ่
เออ
เออ แม่นบ่
แม่น รู้สึกแบบเจ็บๆ ท้องเป็นแบบม่วนๆ จังได๋บุ
โอ้ย มันเป็นอิหยัง
มันม่วนท้องคือจะฮากนี่ล่ะ
เฮ้ย เป็นอิหยัง
จัก บักอันนี้เป็นวินๆ พร้อมเดียวนี่ โอ้ย
บ่ โอ้ ซั่นบ่
แม่น เอ้า มึงบ่สิมาซ้อมอิหยังกะด้อกะเดี้ยแท้
อัน ข้อยเห็นบักกวางกับบักจ่อยออกจากเถียงเจ้าแหม
ฮะ
เฮ้ย ข้อยเว้าหยอกซื่อๆ ดอก เป็นทรงตกใจแท้
โอ้ย มึงเห็นตอนไหน มึงเห็นมื้อวานนี่บ่
แหม อย่าฮ้อนตัว อย่าฮ้อนตัว
โอ้ย มันก็เรื่องปกติแล้ว เด็กน้อยซุมนี้ออกจากเถียงกูน่ะ คันคนอื่นนี่แปลก
เออ แม่นเด้เนาะ
เออ
แต่ว่าอันแปลกออกเช้ามืดนี่นะ
ฮะ เช้ามืดมื้อใดบักอันนี้
มื้อนี้ล่ะ
มื้อนี้
เออ
เอ้า มึงเห็นซะติ
เออ มีหยังบอกข่อยบ่
โอ้ย นั่นล่ะ อัน
อันหยัง อันหยัง
ก็มื้อคืนนี่เขาเมา เขาก็นอนอยู่ตาราง ก็คือมึงบอกหั่นล่ะ
แปลว่าเขาบ่ได้เมือตั้งแต่มื้อคืนนี่แม่นบ่
เออ ก็กูคิดเรื่องนี้ล่ะบักอันนี้
เฮ้อ เอ้า เรามาคิดเรื่องนี้กับเกี่ยวอีหยังกันกับเจ้าปวดคิงปวดหยัง
ฮะ
แอน แอน แอน
อ้าว มื้อคืนนี่กูก็นอนพลิกซ้ายพลิกขวา กูก็ย้านเขาคือกันแหมบักอันนี้
บ่
เออ โอ้ กูนอนบ่หลับเนาะมึงกะ
บ่ อัน ข่อยขึ้นไปเอาผ้าแพรอยู่เฮือนเด้อ ยืมผ้าแพรเด้อ
เอา มึงสิขึ้นไปเฮ็ดหยัง
เอ้า
วิ กูล็อกประตูไว้แล้ว โอ้ย บ่ขี้คร้านเปิด
เอ้า เอากุญแจมา ลูกก็สิเปิดเองได้ดอก
โอ้ กุญแจก็จักกูไว้ไสบุบักอันนี้เว้ย
เอ้า เป็นหยังนะเกียรติ
ฮะ
เจ้าเป็นหยัง
มื้อใหม่มึงจั่งมา กูขี้คร้านขึ้นไปโอ้ย
เอ้า ข่อยสิไปเอาผ้าแพร ข่อยสิไปเอางัวเอาควายออกล่ามนี่แหม
โอ้ย อยู่ใต้ล่างก็มี
เอ้า เป็นอีหยังนะเกียรติ คู่เทื่อข่อยก็คือย่างขึ้นไปเอาอยู่ปกติ เจ้ามื้อนี้เจ้าเป็นอีหยัง
เอ้า ก็กูบ่ทันเห็น อันเมี้ยนบ่อนนอนอยู่แหม
นั่น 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 เมี้ยนบ่อนนอน
เออ
โอ้ย มันเป็นปกติเจ้านะเกียรติ
เอ้า
มันเป็นปกติเจ้า เจ้าบ่เมี้ยนอยู่แล้ว ตื่นเช้ามาเจ้าก็บ่เมี้ยน
อุ้ย บ่ละเนาะ อันนี้มันหลายผืนโพด
บ่ ฮะ
โอ้ย อันพวกมื้อคืนมันหนาวเนาะ กูก็เอาออกมาสี่ห้าผืนพู้นน่ะบักอันนี้
โอ้ย หนาวอยู่ไสเนาะ คนนอนผู้เดียวเหงื่อแตกกะพักๆ อยู่
หาเว้ามึงอะแล้วเนาะ มึงเป็นคนขี้ฮ้อนเนาะ น้าเป็นคนขี้หนาวบักอันนี้
บ่
เออ โอ้ย เว้าอยู่นี่กูยังหนาวอยู่
บ่
เออ โอ้ย
เออ เดี๋ยวข่อยไปเอาเองก็ได้นะ
อุ้ย มึงสิไปเฮ็ดหยังก็เดี๋ยวนี้แม่
เอ้า ยายนี่มันเจ้าเป็นอีหยัง
อัน คันมึงย่างมึงก็ไปซนทางห้องมึงพุ้น มึงอย่าไปทางห้องกูเด้อ
เอ้า
มึงอย่าอ้อมไปทางนั้น
เอ้า เป็นอีหยังนี่ ว้าย ยายนี่แพงฮอดหลานขึ้นตั้งเฮียนมาที่นี่
เอ้า น้ามันได้เจ็บที่หลับที่นอนอยู่ มันบ่ดี มันบ่งามตา กูเมื่อย กูก็พาไปทั่วทีปทั่วแดนหมู่นั่นเนาะ บัดหาไปเห็นนั่น
บ่
อันจักลิงจักนกออกมาเต้นอยู่หั่น มึงสิว่าจั่งใดซั่น
โอ้ย ข่อยบ่ได้ซีเรียส เห็นมันชินตาแล้ว
แน่ มึงยังสิขึ้นไปอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เอ้า ข่อยสิไปเอาผ้าแพรแหม เจ้ามีหยังสิบอกข่อยบ่
บัดหาไม่ได้กินหยังมื้อนั่นล่ะ
เฮ้อ เจ้ามีหยังสิบอกข่อยบ่
บอกอีหยังบักอันนี้ กูสิมีหยังบอกมึง เอ้า ก็ว่าบักจ่อยเขาบักกวางเขาก็นอนอยู่นี่ กูก็บอกมึงละเด้ สิบอกหยังอีก
บ่
เออ
เอ้า แล้วเขานอนหม่องใดอยู่ใต้ตาราง คือบ่เห็นมีหมอนมีผ้าแพรมีหยัง
โอ้ย สวยปานนี้เขาก็เมี้ยนตั๊วเนาะบักอันนี้ เขาสิมาเก็บให้มึงเห็นอีหยัง
บ่
เออ
เอา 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 ซั่นบ่เป็นหยัง ซั่นแล้วไป
แต่ว่าเด็กน้อยก็หอมๆ นี่บักอันนี้ ฮะ โอ้ย อันผ้าห่มกูก็ซักให้หอมๆ ดอก
บ่
เออ
เอ๊ะ ยายนี่แม่
อุ้ย มึงสิไปไสก็ไปเถอะ มึงอย่ามาสอบกูหลายตัวเล็ก
บ่
เออ
ยายนี่แม่ เป็นแปลกๆ ว่ะ โอ้ เว้าจบหน้าลบหลัง
บักอันนี้ก็สอหน้าสอหลังอยู่ อุ้ย เกือบแม่นกูพลาดอีก โอ้ย ดูยากเว้ย จักมื้อหนึ่งเนี่ยเฮาต้องเผลอแน่ๆ เลย ตั๋วมันบ่มิดดอก บักอันนี้มันยังคิดจะหลอกถามหน้าถามหลังอยู่ โอ้ย สิจั่งใดดีวะ หรือสิบอกมันวะ โอ้ย คันบอกมันกะตายตั๊วเนาะ หรือสิเอาแบบนี้ทั้งสองบ่ อุ้ย โอ้ย ปวดหัว ปวดหัว จั่งใดเนาะ จั่งสิคิดออกเนาะ เฮ้ย
แขกเริ่มสงสัยแล้ววะ เฮ็ดจั่งใดดีวะ บักกวางก็เป็นแปลกๆ บักจ่อยก็เป็นแปลกๆ นึกมาหาน้าเกดแฮงแปลกคัก บ่ได้เว้ย เอาดีวะ ยังสิสืบได้วะ เฮ็ดวิธีใดน้อ บ่แม่นเด้ กูยังสงสัยสองบักนี่ว่า แม่นหยังกระแตกกัดตอกกัดต่อมัน โอ้ น้าเกดมานี่ก็ว่า ปวดคิงเจ็บแอว ปะ แล้วนำบ่ซ้ำเด็กน้อยสองคนนี่ มันก็ออกมาจากเส้นเถียงน้าเกด บ่แม่นดอกเว้ย ไงดีวะ เฮ้ย กูต้องสืบให้ได้ เหล็กสักอย่าง <laughs> ตั๋วกูบ่ได้ดอก เรื่องนี้เหล็กต้องรู้ให้ได้
เฮ็ดเวียกแล้วก็สบายเด้ล่ะเนาะ
เออ สบายดีเว้ย ส่วงดีเนาะ
เอางัวเอาควายเอาเข้าคอกออกคอกเรียบร้อยก็ ตั๋วเหลือแต่เอาพามันไปกินน้ำเท่านั้นแหล้ว
เออ ถึงว่าบรรยากาศก็ดีเนาะ
เออ จังว่านี่แหละ อยากให้แลงไวๆ ว่ะ
เออ เป็นหยังเพื่อน
ฮะ
เป็นหยัง
โอ้ย คึดฮอดเอื้อยเกดแล้ว
โอ้ย คือกูเลย
นั่นแน่ วิจัยตรงกันอีกนะ
บ่ได้ ฮะ
เฮ้ย
ครับพี่
กวาง
ลูกพี่
เฮ้ย สูเอางัวกูเคยออกไปล่ามให้กูแล้วบ่ล่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วลูกพี่
บ่
ครับผม
โอ้ เออ ไคอยู่ดอกซั่น อันคืนนี้กลับเดิกบ่ล่ะสูน่ะ
เอ้า
กะส่ำซุมื้อนั่นแหละ
กลับเวลาเก่าตั๊วลูกพี่
บ่
เออ
โอ้ กลับเวลาเก่า
เออ กลับก็นอนบ้านไผบ้านมัน เถียงไผเถียงมันตั๊ว
บ่
เออ
เอ้า เมื่อคืนนี่สูเมือนอนบ้านบ่เมื่อคืนนี่
นอนบ้าน แม่นบ่
แม่น
เออ นอนบ้าน
บ่
เออ
โอ้ ไปนอนบ้าน
เออ
แม่น
โอ้ เอ้า แล้วมื้อเช้านี่สูมาทางใดสู
มื้อเช้า
เออ
กะพุ้นละ
ทางปกติแหละ กะทางเก่าแหละลูกพี่ กะทางหัวนาแหละ
ทางหัวนา
เออ
แม่น
โอ้ แล้วอัน สูบ่ได้มาจากทางบ้านเถียงน้าเกดตั๊ว
เถียงน้าเกดบ่
เออ
บ่
เออ เฮาบ่ได้ไปเนาะ
เออ ไผสิได้ไปทาง
เออ เจ้าคือว่าจั่งซั่นลูกพี่
บ่
เจ้าก็เว้า
บ่ล่ะ ก็ถามมึงซื่อๆ นี่ล่ะ บ่มีหยังดอก เฮ้ย สูนี่ ทำเป็นตื่นเต้นไปได้ ถามส่ำนี้นึงก็ได้ เออ แต่ว่ากูสงสัยอันนึงว่ะ
อีหยัง
อันกวางเหลียวหลังกระแตกัดต่อนี่มันอีหยังวะ
ฮะ กวางเหลียวหลัง
เออ
จ่อย
ฮะ อีหยังแซ่บ
อันผมหมายถึงอันขั่วตั๊กแตน เออ ขั่วตั๊กแตนใส่บักยอเนาะ
เออ แม่น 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 แม่น
ขั่วตั๊กแตนใส่บักยอ
มันมันแหมบ่เคยกินบ่
บ่
เออ
แม่นบ่
เออ เปรี้ยวๆ มันๆ
เปรี้ยวๆ มันๆ โอ้ ว่าซั่นเถาะ
เออ แม่น แม่นลูกพี่
บ่ โอ้ มันหยังคือว่า โอ้ ขาอ่อนขาแข็งอีหยังล่ะ เป็นหยัง
ฮะ ขาอ่อน
เออ
โอ้ เฮ็ดเวียกเนาะ เจ้าก็ได้ ย่างนำควายให้เจ้านี่แหม
บ่
เจ้าสิถาม
ย่างเบิดมื้อเนาะ ถากหญ้าเบิดมื้อ โอ้ ขาหลุดขาลอยไปละ
ว่าซั่นเถาะ
แม่น
เออ แต่ว่าก็แปลกว่าตื่นเช้ามากูไปหาน้าเกดแม่สู
เออ
ลาวว่าลาวเจ็บคิงปวดคิงเจ็บท้องแหม
เจ้าไปเถียงน้าเกด
เออ
ไปเฮ็ดหยัง
โอ้ กูก็ไปเล่นทุกเช้าตั๊ว ปกติกูมาแล้วกูก็ไปหาน้าเกดทุกเช้าเด้อล่ะ
ไปตอนจักโมง
เออ ฮอดแต่มานี่กูก็มานี่แหละ กูก็นำสูมาว่าเอางัวเอาควายออกคอกบ่สิเด้เดี๋ยวนี้
โอ้
เออ
เพิ่นบ่กินข้าวบ่ตรงเวลามั้ง
บ่
เออ เพิ่นปวดท้องแท้น่ะ
บ่ โอ้ เฮ้ย สูเป็นหยังคืออากาศเช้าๆ อยู่ สูคือจั่งเหงื่อออกจั่งซั่นสู
ฮะ
โอ้
ฮะ
มัน
บักทุยมันดื้อ บักทุยมันดื้อ เออ มันบ่ยอม
แล่น เออ คว้าเอาเชือกว่าซั่น
บ่
เออ
เอา บ่เป็นหยังดอก
ดื้อมันบ่ยอมออกคอก
เออ เอา ลูกพี่ก็มาถามส่ำนี้ละ บ่มีหยังดอก เออ โอเค โอเค โอเค
เจ้า อันลูกพี่
เออ
เดี๋ยวมานี่ก่อน
ยัง
มานี่ก่อน
ยังอีก
อันมื้อแลงเจ้าสิมีธุระอยู่บ่
มื้อแลงบ่
เออ
ห้วย ก็ว่าสิไปเล่นสาวอยู่มื้อแลง สิไปนำกูอยู่บ่
บ่ไปดอก บ่ว่างเนาะ เฮา
เอา สาวก้อยเขายังถามหาสูอยู่เด้อล่ะ
อันสิพากันแก้อยู่เถียงบักกวางนะ
บ่ เอา สูบ่ไปเล่นสาวแล้วบ่เดี๋ยวนี้
บ่ บ่แล้วลูกพี่
บ่อยากไปแล้ว
เอา
เออ
บ่
ลูกพี่สิกินข้าวไส กินข้าวแลงไส
เอ้า กูสิไปกินนำผู้สาวตั๊ว บ่ ไปนำกูอยู่บ่มา
บ่ไป บ่ไป บ่ บ่ เออ เจ้าไปหาผู้สาวแน่ก็ดีดอก
บ่
เออ
ไปหาเขาเนี่ย
เขาได้ไปโดนแล้วเจ้าน่ะ
เด็กน้อยหมู่นี้มันแปลกว่ะ ชวนไปกินเหล้า ชวนไปเล่นสาวมันก็บ่ไป เออ สูบ่ไปแท้นะ
เออ บ่ไป
บ่ไป
โอ้ บ่ เออ บ่เป็นหยังซั่นนะ เดี๋ยวอ้ายไปเฮ็ดเวียกก่อนเด้อ
เออ เออ เออ
เออ
หน่อยเดียว โอ้ย แม่ง กูตกใจหยาบแล้วลูกพี่บ้าไป
มึงก็บ่โยกไว้นะเว้ย ตอนเราถามมันกระแตนางต่อน่ะ
โอ้ย อยากละมึง โอ้ย ดีตัวมันจะไปหาผู้สาวอยู่น่ะ
เออ
แม่งเหงื่อแตกเลย โอ้
โอ้ย โอ้ย หัวใจกูสิวาย